สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้ก็บรรยากาศยามเช้าสดชื่นมากๆเลยเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ไปค่ะเราไป เลาะปั่นเลาะชมธรรมชาติยามเช้าด้วยกันนะคะ เสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขันยามเช้านะคะ เอกเอกเอก นกก็ร้อง ฟ้ายังหลัวอยู่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้ พระอาทิตย์ไม่ขึ้นนะคะ ฝนตกโอ้ยตกหนักนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศก็สดชื่น ชื่นยามเช้าค่ะ ก็สัปดาห์นี้เมย์ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ไม่ทราบยังไม่รู้ว่าลูกจะมารับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะ ชมบรรยากาศยามเช้าหลังฝนตกกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ทุ่งนาหน้าหมู่บ้านนะคะ เช้า นี่น้ำขัง ว้าว ว้าว เหมือนหมอกลงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเช้านี้ ไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นนะคะวันนี้ ฝนตกทั้งคืนนี่นะคะฝูงนกเนี่ย <laughs> พากันมาเล่นน้ำ นกนะคะสวยงามค่ะเพื่อนๆดูนะคะ ไปนู่นกันแล้วนะคะ นกนะคะเพื่อนๆเล่นน้ำกันนะ ซูมไปให้ดู บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ทุ่งนาทุ่งนา นกกาออกหากินนะคะเพื่อนๆค่ะ พากันไปเล่นน้ำตรงนู้นแล้วนะคะ <laughs> ก็ธรรมชาติท้องไร่ท้องนายามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ดึงกลับมาก่อนนะคะ ฟ้าก็ลัวนะคะเพื่อนๆบรรยากาศ ยามเช้าที่นี่ก็ทุ่งนา <laughs> หน้าบ้านนะคะ แปลงนี้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะพอฝนตกก็เป็นแอ่งน้ำเลยนะคะที่นี่ บรรยากาศเช้านี้ที่ทุ่งนานะคะ ทุ่งนายามเช้า ก็ถนนเปียกหมดเลยนะคะทีนี้ ตรงนี้ก็เป็นลูกรังนะคะ เพราะว่าเป็นถนนไปนานะคะ นาเมก็อยู่นู้นนะคะ ยังจำนาไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะยังจำนาตัวเองไม่ได้เลย รู้แต่ว่า ก็ หลายสิบปีแล้วนะตั้งแต่ เอาไปอยู่กรุงเทพก็ไม่เคยไปนาอีกเลย ก็ให้ญาติญาติเช่า บรรยากาศ ถนนก็ติดนะคะ <laughs> นกตัวน้อยๆออกมาหากินกัน บรรยากาศนะคะยามเช้า พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เริ่มแย้มออกมาบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกสโนดอกสโน ปั่นเลาะชมทุ่งกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าว <laughs> ฝนตกเยอะนะเนี่ยถนนแบบไอ้นี่เลยอะ เช้านี้เหมือนมีหมอกเลยนะคะเพื่อนๆ เหมือนมีหมอกเลย ก็ จะส่องชมธรรมชาติยามเช้ากันตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ชื่นยามเช้านะคะ บรรยากาศกลางทุ่งนานะคะ เหมือนหมอกนะคะเหมือนหมอกเลยเช้านี้ ไก่สุดลูกหูลูกตานาเมก็นู่นนะคะ เลยต้นไม้นู่นไปนู่นน่ะ เลยต้นไม้นู่นต้นสุดท้ายนู่นน่ะ ก็บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ พระอาทิตย์ก็เริ่ม จะส่องแสงแล้วนะคะ ยืนชมนะคะ ยืนชม ยืนชมธรรมชาติยามเช้ากับเมย์นะคะ ที่ท้องทุ่งนานะคะ <laughs> บ้านแม่ที่อ่างทองนะคะ อาทิตย์ก็เริ่มคลายตัวแล้วนะคะ คลายตัวออกมาแล้วนะคะ เพราะตอนเช้ามันเหมือนแบบหมอกเนาะ หมอกจากฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ มันยังเป็นแบบคล้ายๆไอหมอก หมอกจางๆนะคะ ตอนนี้เริ่มคลายตัวแล้วนะคะ เริ่มมีแสงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะ เช้านี้เมย์ก็พาเพื่อนๆเลาะมาชมธรรมชาติยามเช้า ท้องทุ่งนายามเช้านะคะ อีกด้านหนึ่งของหมู่บ้านนะคะ ก็พยายามสับไปหลายๆที่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าทุ่งนาด้วยนะคะ ในทุ่งนานะคะ ก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much, my friend, for you support my May channel all the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye.